คุณปู่ไพวงษ์โผล่แสดงความยินดีมิ้นต์ชาลิดา ประกาศข่าวดีกลางไอจีรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับมิ้นต์ชาลิดาวิจิตรวงศ์ทอง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรายชื่อนางเอกแถวหน้าของช่อง 3 ปัจจุบันหลายๆ คนคงทราบกันดีว่าทางด้านมิ้นต์ชาลิดานั้นคบหาดูใจกับภูผาเตชะณรงค์น้องชายคนเล็กของสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันมาหลายปีแล้ว และแฟนๆก็ลุ้นแต่งงาน เพราะสวีทหนักมาก ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดี มิ้นต์ชาลิดา เรียนจบปริญญาโท จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังซุ่มเรียนอยู่พักใหญ่ โดยมิ้นต์ชาลิดา ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า จบโทแล้วจ้า พรุ่งนี้เรามีนัดกันนะคะ #ปริญญาโทจ้าชาลิดาจบแล้ว ซึ่งงานนี้ทางด้านคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์คุณพ่อของภูผาเตชะณรงค์ได้เข้ามาคอมเมนต์ยินดีมิ้นต์ชาลิดา เอาไว้ด้วยว่า congratulation ทีมงานก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ